สวัสดีครับ ผมชื่อโบโดเชเฟอร์รับบทเป็นอีวานครับ
สวัสดีครับ <laughs> ผมไบรท์นะครับธนพลอภิสุทธิไมตรีนะครับ เล่นเป็นไฟเย็นนะครับ
อืมอีวานกับไฟเย็นในต่างคนต่างบอกนิดนึงว่า character ของเขาอ่ะเหมือนหรือแตกต่างกับตัวจริงบ้าง
คือเอาจริงๆ มันมีทั้งเหมือนและก็ไม่เหมือนนะครับแต่แบบว่าในเรื่องที่เหมือนผมว่าเป็นเรื่องของแบบการเงียบการแบบขรึมอะไรอย่างนี้จริงๆโบโดไม่ได้เป็นคนที่แบบขรึมที่แบบดูภายนอกจะดูขรึมแต่จริงๆก็
อืม อ่า อืม
คือเขาก็เป็นเหมือนแบบว่าตลกเฮฮาอะไรแบบบางทีก็มีจังหวะเล่นบ้างถ้าเขาเล่นเป็นนะครับแบบว่าบางทีเขาจะอาจจะไม่ get ภาษาไทยหรือว่าที่เราเล่นกัน
อ่า
แต่เขาก็พยายามเรียนรู้อยู่ครับตอนนี้
อ่าฮะ เขาเหมือนหรือแตก
ไบรท์กับไฟเย็นก็มีความเหมือนกับความแตกต่างกันอยู่นะครับ เหมือนที่ไฟเย็นกับไบรท์เนี่ยมี energy เยอะมากนะครับ แต่คิดว่า ไบรท์เนี่ย พูดไงอะชอบเล่นเล่นมุก
เออ
กว่าไฟเย็นนะครับ
เออ
เป็นคนตลกนะครับคนนี้
อ่าแล้วตัวเองจะให้เขาสอนมุกไหมคะ
สอนครับรออยู่เนี่ย พี่ไบรท์ไม่ค่อยสอนเลยอะ
มัน
หลอกเล่น
ไม่ใช่มุกครับมันคือการแบบพูดไปเรื่อยอ่ะพี่
อ๋อ
ผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับ
เอออ่ะแล้วเวลาเขาเล่นมุกไทยอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจตลอดไหมคะ
ก็มีเข้าใจบ้างครับบางครั้งก็ไม่เข้าใจคนอื่นก็ไม่เข้าใจอะบางครั้งของไอ้ไบรท์ นะครับ
มันคือความไม่ฮาแต่มันก็อาจจะหาได้บางทีครับ
เราสองคนเจอกันครั้งแรกในเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะตอนวินาทีแรกที่รู้ว่าจะได้เล่นคู่กัน
ที่เวิร์กช็อปใช่
เออเจอกันที่เวิร์กช็อปครับ
อ๋อ
อ่า
แบบโอ้
ทุกคนแบบ
ผมก็
ดูเครียดมาก
เออ คือแบบแต่ละคนคือแบบเอาไงดีวะจะเป็นตัวเอง100%ก็ยังไม่ได้จะมันก็แบบ
คิดคู่คิดคู่เหรอ
เอาไงดีวะเอาไงดีวะเขาก็แบบดึงทรงแบบเฮ้ยอย่าดีกว่าขอเท่ก่อน
ใช่ ใช่ เหมือนแบบไปที่เวิร์กช็อปแล้วก็ไม่รู้จักใครเลย เจอกันครั้งแรกทุกคนก็แบบเกรงอยู่หน้านิ่ง
เออ
ผมก็ถามแบบผมต้องเล่นกับคนไหนนะฮะคนนี้เหรอพี่แบบก็แบบ คุยยังไงวะเนี่ยสงสัยต้อง speak English ละ
แล้วตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นด้วยกันแว็บแรกที่เห็นกันอย่างเงี้ยค่ะ first impression แรกเป็นยังไงบ้างคะเห็นเขาแบบรู้ว่าต้องเล่นกับคนนี้แล้วอะไรอยู่ใน mindset เราอันแรกเลย
มีเสียงตะโกนใส่หูผมว่า แม่งโคตรนิ่งเลยว่ะ
เออ
เออ
คนนี้แม่งหล่อจริง
เอ้ย
อุ้ยโห
จ่ายไปกี่บาทฮะ
ผมเมื่อกี้ผมแอบหยัดไปข้างหลัง
แอบอยาก <laughs> เท่าไหร่เนี่ย
แล้วพอได้รู้จักได้พูดคุยกันแล้วล่ะคะ
ก็รู้สึกว่าแบบว่าคือรุ่นอาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นเราใกล้ๆกันด้วยครับก็คือห่างแค่ปีเดียวมันก็ เหมือนยังอยู่ในเจนเดียวกันคุยยังคุยภาษาเดียวกันแบบ เล่นกีฬาอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันมีความแบบเออ แบบว่าเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนเวิร์กช็อปด้วยกันล่ะคะเป็นไงเอ่ย
สนุกครับ
สนุกครับ
เอออ่ะเล่า moment ตอนเวิร์กช็อปให้ฟังนิดนึง
ก็คือมันเป็นเวิร์กช็อปแบบ เรียกว่าตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าต้องมีเวิร์กช็อปด้วยเหรอ
เออ
เออ
เขาเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่อะนะใช่ไหม
<laughs> แบบว่าไม่รู้ว่าอ๋อจริงๆอ๋อเขาต้องมีการเวิร์กช็อปก่อนแบบไปถ่ายอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่การที่พวกเราไปเวิร์กช็อปมันก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้แบบเหมือนไปเรียนการแสดงแบบว่าไล่แบบว่าที่เขาสอนมันจะเป็นแบบลงตัวละครเลยเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เหมือนแบบรีบด้วยใช่ไหมครับเพราะแบบก็รีบลงตัวละครเลยว่าแบบ
อืมอืม อืม อืม
เราเป็นใครอะไรแบบก็พี่แซนวิชกับพี่ลิศก็ช่วยกันแบบ
บอกเลยเวิร์กช็อปเนี่ยสนุกมากเลยครับ
ก็
อืม
แต่ก็บางครั้งก็เหนื่อยเพราะว่าการลงใน character ปรับตัวเป็น character เนี่ย
ใช่
ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่าต้อง
ของนี่มีครั้งหนึ่งคือแบบว่า
โอ้โห
ต้องแบบตะโกนแบบ
ใช่
แบบว่าเพราะว่าแบบเหมือนเขาต้องเป็นคนที่มี power แต่หน้าเขาต้องนิ่ง
อ่าอ่าอ่า
เพราะอะไรต้องไปดูนะครับ
เออ
อืม
ฝากหน่อย
แล้วถ้าเวิร์กช็อปยากแล้วตอนถ่ายทำจริงๆล่ะคะ ยากขนาดไหนซีนแรกที่เราเข้าฉากเลยจำได้ไหม
โอ้โหซีนแรกซีนแรกนะครับคือแบบเกรงมากครับ <laughs> คิดคือคิดวนอยู่ในหัวว่าแบบจะพูดอะไรจะ act ยังไง อันนี้คือซีนแรกนะครับแต่ พอแบบ เล่นไปเรื่อยๆก็แบบมันจะมาเองแบบไม่ต้องคิดอะไร
อืม ไม่คิดอะไรหรือไม่อ่านบท
เอ้ย
<laughs> หยอกนะครับหยอกทุกคนทำการบ้านหมด
<laughs> ครับ
ใช่
ซีนแรกกี่ take คะที่ว่ายากเนี่ย จำได้ไหมเอ่ย
สิ่งที่ยากเหรอ
ของผมหลาย take เพราะว่าผมอ่ะเอาจริงคือพูดไม่รู้เรื่อง
เออ
ตัวจริง <laughs> ไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้ผมพยายามฝึกอยู่นะทุกคนพยายามพูดให้เข้าใจพี่เข้าใจไหม
เออ เออเข้าใจ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ของผมแบบตอนซีนแรกก็ แบบว่าจะติดเรื่องแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบมันกังวลไปหมดเลยเพราะว่า แบบสภาพการถ่ายมันจะมีทั้งกล้องทั้งแบบอะไรมันแบบ
อืม
เราตอนที่เราเวิร์กช็อปมันก็ยังไม่ได้มีกล้องมีคนดูมีอะไรขนาดนี้มันก็จะแบบ เออ อ๋อนี่เหรอถ่ายทำโอเค
อ่า นะแล้วพอเราถ่ายไปเรื่อยๆมันก็เริ่มชินเริ่มปรับตัวได้เนาะ
อ่าใช่
ใช่ครับ
เออเรา character เราติดในเรื่องอะติดออกมาใช้ในชีวิตประจำวันไหมคะ
อืม
ก็มีใช้บ้างครับผมใช้ตอนเล่นบาสอะครับ
เออ
<laughs> ตอนเล่นบาสกับเพื่อนๆครับ
เอออ่ะงั้นนิดนึงซีนไหนที่เป็นซีนประทับใจของเราสองคน
อืม มีหลายซีนอยู่นะ
ถ้า หลายซีน แต่ผมชอบ ซีนที่ก็มีซีนที่ไปถ่ายที่ทะเลฮะ
อ๋อชอบมาก
อ่าเพราะว่ารู้สึกว่า
เรียนแบบนะเราอะ
เป็นซีนสุดท้ายใช่
มันเป็นซีนสุดท้ายครับแบบว่าที่แบบทุกคนแบบถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วผมถ่ายกับโบโดหรือว่าถ่ายกับพวกพี่เขาเงี้ยก็เป็นซีนสุดท้ายมันรู้สึกแบบ
เออ
<tsk> มันอบอุ่นอะพี่ feel แบบ
ใช่
อืม
เออ <laughs> มันมีความสุข
อืมอืมอืม
แล้วแบบซีนสุดท้ายก็เป็นซีนที่ story มันจะแบบปิดนะครับ
เออ spoil แล้ว
เลย
spoil แล้ว
<laughs> เลยมันจะแบบรู้สึกอบอุ่นมากนะครับ
อืม
แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากนะครับ
ใช่
อ่าเออ
เราดูนะครับ
เหมือนได้ไป relax ไปเที่ยวด้วย
ใช่
อ่าฮะอ่า
มันเลยแบบ อ๋อ
งั้นบอกนิดนึงว่าทำไมแฟนๆจะต้องติดตามคู่ของเรา
อืม ถ้าอยากเห็นความสัมพันธ์แบบมิติใหม่แล้วกันพี่ <laughs> แบบว่าทุกคนอาจจะแบบเห็นแบบ ถ้าสมมติผมเป็นนักเรียนธรรมดากับครูหรือว่าอย่างเงี้ยมันก็เฉยๆแต่ผมเป็นแมวด้วย
อืม
ผมก็จะมีแบบความเป็นแมวความเป็นแฟนตาซีอะไรที่แบบ ความเป็นแมวมันก็มีแบบความแบบอ้อนความแบบอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูเป็นแฟนตาซีว่า
อ่า
เออมันมีแบบนี้ได้นะมันมีแบบให้ทุกคนเปิดใจดีกว่าครับเพราะคู่ของเราก็
อ่า
น่ารักมากครับ
โอเค
เขาเป็นแมวแบบไหนคะ
เป็นแมวที่น่ารักมากครับเป็น พูดไงอ่ะแมวตัวนี้
คือมันดีจนพูดไม่ออกครับแมวตัวนี้
<laughs> ใช่ครับแมวตัวนี้
ปกติแมวมันขี้อ้อนเนาะ
ใช่ครับ
มากครับ
เขาเป็นไงคะเหมือน
คนแมวตัวนี้
อืม
ขี้อ้อนมากครับมาก จน
มากจน
เอ้ย จนพูดไม่ออกเลย
เรียกว่าเป็นแมวยักษ์แล้วกันครับ
เออนะอ่ะ
แมวตัวใหญ่
แมว แมวตัวนี้ก็ชอบกินนะครับ
โอเค
ผมก็ชอบกิน
อ่าชอบกินอะไรคะ
เข้ากันได้ ชอบกินทุกอย่างครับชอบกิน บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่
นะเราสองคนตอนนี้ถ้าระดับ10เนี้ยเราสนิทกันระดับไหนแล้วคะ
10ครับ
อู้
ไม่ต้องคิดครับ
นี่ ตอบ10ได้ไหมเนี่ย
10ครับ11เลยครับผมตอบให้11
อาจแสดงว่ารู้ใจกันมากๆเลย
ถามปุ๊บตอบปั๊บครับอ่า
อ่ะเมนูโปรดเมนูโปรด
ของใครครับ
ของเขาสิตอบปุ๊บตอบปั๊บ
คือกินได้ทุกอย่างครับ
เอ้ยอันนี้ตอบกว้างมากเลยอ่ะ
เอาจริง
อันนี้จริงครับ
อ่ะแล้วเมนูโปรดเขา
<laughs> ยกเว้นยกเว้น
ยกเป็นรถถัง
เฮ้ยไม่ใช่
เออแบบกระเป๋าอะไรไม่กินครับนอกนั้นกินได้หมด
เออ
ไปชอบกินอาหารทะเลครับ
นี่ถูกไหม
ก็ชอบครับ
อ่า อ่ะรู้ใจจริงอ่ะ อ่ะพลาดไม่ได้ที่จะถามถึงฉากสวีทของเราในเรื่องเป็นไงคะ
คือมันต้องพูดได้ประมาณไหน
ได้ประมาณไหนเท่าที่บอกได้
เท่าที่บอกได้
เออ
อันนี้
เอาเป็นว่ามันจะมีความแบบ ใสๆแล้วกันนะแบบหวานกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้
ไม่อยาก spoil เยอะครับ
ไปเออเออไปผมว่าไปดูดีกว่าผมว่าถ้าไปดูน่าจะได้ feel มากกว่าเรา
เป็นเรื่องแรกของเราแล้วเข้าคู่กันครั้งแรกเนี้ยความเขินระดับไหนคะกับฉากนี้
เออเขินอยู่ <laughs> คือแบบ
ไม่เขินนะครับ
อันนี้
เพราะว่าเราสนิทกันแล้วนะครับ
อ่าเขายังเขินอยู่นะ
ระดับ10
อืม
เขินอ๋อตอนนั้นก็ ยังเขินอยู่ไปเรายังเขินอยู่เราอ่ะใช่
ตอนแรก
อืม <laughs> มีอะไรจะบอกไหม
อืมมีอะไร
แหมก็ตอนแรกก็เขินเนี่ยครับแต่แบบว่าพอเล่นไปสักพักนึงมันก็เขินน้อยลงไงพี่เป็นทำเป็นปกติไงปกติ
<laughs> อ๋อเป็นซีนแรกๆใช่ไหมเออ
อ๋อ
ธรรมชาติเออธรรมชาติ
อ่ะโอเคอ่ะฝากเลยเนาะว่าทำไมแฟนๆต้องติดตามชมเรื่องนี้แล้วก็ติดตามได้เมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับก็อยากจะฝากติดตามเรื่อง Meow Ears Up นะครับน้องเหมียวในห้องผมนะครับซึ่งจะฉายทาง AIS Play นะครับวันที่ 12 เมษายนนะครับก็ช่วงสงกรานต์พอดีเลยก็หยุดพักผ่อนแบบผ่อนคลายแล้วก็มาดูซีรีส์พวกเรานะครับเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีที่เป็นเขาเอามาจาก หนังสือการ์ตูนแล้วมีอนิเมะด้วยก็แบบว่าอยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจแบบลองรับชมซีรีส์ ของพวกเราที่แบบทุกคนเขาแบบ ผู้พี่ผู้กำกับพวกพี่ๆทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงก็ตั้งใจทำกันมากครับ
ครับ
ตั้งใจจริงๆครับทุกคน
และติดตามที่ Instagram @meowearsup ได้นะครับ และที่ @rtopmedia นะครับ
นี่ที่ผมขอเป็นซับไตเติลภาษาอังกฤษเดี๋ยวปักโหมดแป๊บนึงครับ
อ่าโอเค
เออ อ่ะฝากอินสตาแกรม
Okay, our series Meow Ears Up is going to be aired on the 12th of April. Which it's going to be on AIS Play, and we really hope that you guys enjoy it because we put our heart into it. And you guys can always follow us on Instagram @meowearsup, and also at the company at RTOP Media. And you can also follow our Instagram for more updates.
ก็ผม BBRIGHT นะครับแล้วก็ .at ครับ
ของผมจะยาวนิดนึงนะครับ <laughs> BODOSCHAEFERP ครับ
โบโดโชเฟอร์แฮ่
เฮ้